ทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ จะออกประจำเช้านะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดือนกรกฎาคม หกห้า นะคะ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะเม็ดเดียว ศูนย์สาม ค่ะ หุ้นดาวโจนส์รูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะ ศูนย์สาม นะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ